นักโบราณคดีค้นพบซากปรักหักพังของอาคารขนาดใหญ่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณเมืองโบราณฉือเจียเหอ มณฑลหูเป่ย ทางตอนกลางของจีน จุดที่พบคือบริเวณแหล่งโบราณคดีตานเจียหลิงแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีที่สำคัญ
两个线之间就是还有个墙，最外面这个发红的，啊，就是比较分三层结构，起到防防雨冲刷的这个
นักโบราณคดีระบุว่าซากปรักหักพังของอาคารมีฐานกำแพงกว้าง
作用。然后中间这个就是有点发黑的这个土，
มีโครงสร้างที่ดีและสร้างอย่างประณีต
是它的中间的墙，
ผนังอาคารใช้วัสดุที่แตกต่างกันสามชนิด
啊，也这个也是比较坚硬的。然后最内比较纯净的
นักวิจัยสถาบันโบราณวัตถุและโบราณคดีมณฑลหูเป่ยระบุว่า
的，我们看到最内侧的就有点颜色比较黄的，
ผนังชั้นนอกทำจากดินแดง
是它的内墙。是。
类似于宫殿式的建筑的房屋，
ซึ่งทนทานและกันฝนได้
规格比较高，我觉得应该是一个突破。
ชั้นกลางทำจากดินดำซึ่งค่อนข้างแข็งแรง และชั้นในทำจากดินเหลืองบริสุทธิ์ ผู้อำนวยการสถาบันโบราณวัตถุและโบราณคดีมณฑลหูเป่ยกล่าวว่า
我们目前所见是有研究有三件。
ซากปรักหักพังที่เห็นมีสามห้องถูกออกแบบมาอย่างดี และใช้นวัตกรรมระดับสูงของยุคนั้น ที่แหล่งโบราณคดีฉือเจียเหอ ยังมีการค้นพบโบราณวัตถุยุคก่อนประวัติศาสตร์ อาทิเครื่องปั้นดินเผา สิ่งประดิษฐ์หินและข้าว เฉพาะเครื่องปั้นดินเผามีการขุดพบกว่าหมื่นชิ้น นักโบราณคดีเชื่อว่าฉือเจียเหอถือเป็นหนึ่งในเมืองก่อนประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุด และสมบูรณ์ที่สุดบริเวณตอนกลางของแม่น้ำแยงซี